ไงเอาโอ้ยร้อนใช่ไหม โดนพ่อก็มีการปีนขอบถนนนะครับขอบ track ถ้าพลาดก็เตรียมอายได้เลยนะครับท่านผู้ชมอยู่รอบสนามนี้เตรียมหัวร้องมาแล้วมาแล้วใคร โอ้โห รอสัง กูยกกันเล่นนิดเดียวมึงเอากันแล้ว สายโยโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมโซไรเดอร์ท่ามกลางทุ่งนาทุ่งข้าวนะครับแล้วก็ด้านหลังผมก็จะเป็นสนามโกคาร์ทนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะซึ่งเพิ่งเปิดได้ไม่นาน ตอนนี้ผมก็จะได้ลองแล้วนะครับตอนนี้เหตุการณ์ในสนามตอนนี้ก็มีการปีนขอบถนนนะครับขอบ track ไม่ใช่ขอบถนนโอเคแล้วก็เบื้องบนของเรานะครับผมก็จะมีน้องๆสมาชิกที่จะมาร่วมกันฟาดพวงมาลัยน้องโอ ประธานกลุ่มเซฟเฟอร์สวัสดีครับ
แนะนำหมูครับหมูโยครับหมูโย
หมู เดี๋ยวจะไปดูกันว่าพวกนี้มันจะกากแค่ไหนนะครับ
น้ำหนาวรถเว้ย
ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคนที่ขับใหม่ๆนะครับผมก็คงจะไม่ต่างกันนะเดี๋ยวเราไปดูสภาพความเป็นจริงนะตอนนี้อาจจะคุยโตไปบ้าง เดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะกับฝีมือกากๆของโซเรเดอร์คันไหนวะ คันไหนก็กากก็ดีวะนี่ครับ ดูดีๆดูดีๆอย่าพลาด ใหม่หมดเลยนะเนี่ยเขาทำยังไงนี่สตาร์ทให้พี่เขาสตาร์ทให้ใช่ไหม นั่งเลยใช่ไหมพี่ โอเคไม่ต้องทำอะไรนะ ปึ๊บ โอ้แปลกๆไปไหนคันเร่งไหนเบรกพี่ โอเคสภาพเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ง่ายๆนะ
ขาถนัดไหมครับพี่
ขามันเลื่อนได้ใช่ไหมครับ
ได้ถอยหลังเบาะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคประมาณนี้ดีแล้วพี่ ครับ
ให้ลงล็อก
โอเค
ได้
นี่พี่ก็ต้องบอกหมดเลยเพราะผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างตอนนี้พวงมาลัยก็แข็งๆอยู่มันยังไม่วิ่งนะ ไงเอาโอ้ยร้อนใช่ไหม โดนพ่อ โอ้
ได้ทราบนะครับ คันเร่งนะครับ
ขาขวาคือคันเร่ง ซ้ายคือเบรก
กรณีรถหมุน หรือเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกัน ไม่ลงจากรถนะครับห้ามลงเด็ดขาดพวกผมจะลงไปช่วยพี่เองจะแซงกันอะไรยังไงก็แล้วแต่แซงได้แต่อยู่ใน มุมที่น่าจะแซงนะครับอย่าเสียบในกันนะครับไม่ปีนเอเปกนะครับ
ก็ได้ฟังพี่กับบลิฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เขาก็สตาร์ทประมาณนี้ง่ายๆดึงขึ้น โอเคมันเครื่องตัดหญ้า ก็ออกไปอย่างนี้เลยโอ้
ไปแล้วเริ่มแล้วครับผมพี่โอออกที่หนึ่งนะครับ พี่โย แอโร่ ออกแก้วครับผม พี่เปาครับ แล้วก็อิม
โอ้ต้องชินกับพวงมาลัยก่อนนะครับตอนนี้ โอ้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เอง โอ้ ความรู้สึกใหม่ ของก็ไรเดอร์ที่มาด้วยทดสอบ GoKart เป็นยังไงวะ ดูอันนี้เขาเรียกว่า warm up lap นะครับผมก็จะคุมยากสักนิดหนึ่งนะครับ ผมน่าจะโดนแซงยับเลย
ตอนนี้ก็เรียงวอร์มกันนะครับ
โอ้โหจะความรู้สึกประมาณนี้ ถ้าพลาดก็เตรียมอายได้เลยนะครับท่านผู้ชมอยู่รอบสนามมีเตรียมหัวร้องกัน เกลียวกล้าวโอ้อย่าเผลอเปิดคันเร่งตอนที่ โอเคไปได้แล้ว เอาดูบาดนีอย่าเผลอเปิดคันเร่งตอนอยู่ในโค้งนะครับผมไม่งั้นก็จะจวดได้เลยเอาเด้อบาดนี น่าจะโดนแซงยับโอ้โหถ้าเผลอกดเบรกนี่มันจะ ต้องรอไปนิดหนึ่งมันอืดนิดนึงนะครับผม
ไปแล้วหนึ่งอาโลแทงพี่โยขึ้นมาครับผม เข้าเนียนๆครับ ต่อแก้วกำลังจับอาการครับ
ไอ้ใครแซงผมได้แซงไปเลยตอนนี้ โอ้ แรงดึงแรงจีมหาศาล <laughs> ไม่มหาศาลหรอกผมกากเอง เสียบเลยเสียบเลย ผมโดนไปแล้วหนึ่ง
สี่คันนี้เอาไง สี่คันนี้เอาไง
แอโรเปล่า ไปเราตามไปเก็บคืนได้ไหม กูยกคันเร่งนิดเดียวมึงเอากูละ ไอ้พวกนี้มันลองมาแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ผมน่าจะเป็นมือใหม่คนเดียวไหม โอ้โทษทีโทษทีโอ้ไม่เอากูแล้ว เอากูแล้ว โอ้ครับผม เอา โอ้เสียไปแล้วโอ้โอ้ โอ้เบี่ยงกูชิบหาย โอ้ ผู้ชม อ่ะ ตัวเดี๋ยวเปลี่ยนอาชีพแล้ว ไปแล้วเอาไปแล้วเสียไปกูแน่ๆ สายโยโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้พวกนี้มันชนโปรเรียบร้อยแล้วผมเพิ่งรอบแรก โดนหัวจับ โอ้ ประเด็นกูโคตรเหนื่อย ทั้งภาคทั้ง <laughs> ลุ้นว่าแม่ง จะยังไง โอ้ อย่างนี้ก็โอ้ดิบดีไป เวียงกูเวียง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  ก็ใครที่มือโปรแล้วมาดูคลิปผมคงจะ หาไม่น้อยนะครับว่า มึงทำเหี้ยอะไร โอ้ผมเผลอกดคันเร่งต้อง <laughs> แทนที่จะกดเบรกโอ้ พลาดพลาดพลาด ใส่เลยตรงนี้
ตอนนี้ทุกคนผ่านไปแล้ว4 นาที
มันก็พี่อยู่คนเดียว คนอื่นปวดกันเยอะ โอ้ เวียงเวียงชิบหาย โอ้เหงื่อไหลใครย้อยละ ขออนุญาตปัดเหงื่อ แล้วก็เหงื่อง่ำมือ หมุนคันเร่งกันต่อหมุนพวงมาลัย เหมือนไหลแล้วนะครับพูดจาไม่รู้เรื่องกระหายน้ำแล้วโซเรเดอร์ น้องกิวก็เป็นตากล้องที่ดีโอ้โหกูมาทำเหี้ยอะไรยกนิ้ว เดี๋ยวก็ได้ฟาด โอ้ ดูนะครับว่าจะมีใครมานอกผมอีกไหม โอ้ ผมรู้สึกนี้ ยิ่งขับยิ่งมันนะครับผมพอเริ่มจับจังหวะได้แล้วก็ โอเค ผมเลย พอเริ่มมันก็จะเริ่มหมดรอบแล้ว ว้าวเกือบชนตูแล้วข้างหลังมีเสียงเบรก เอามาดิ จะมาแซงฉันง่ายๆไม่ได้หรอก ข้างหลังเหมือนคนจะจ้องมาแซงนะครับผมตัวไรเดอร์จะโดนยามเกียรติ เอาดูเอาดู เอาดู เอาไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยนี่รอบแรกของตู ผมยังมีแต่เบรกไอ้พวกนี้ไม่น่าจะแตะเลยนะ เพราะผมไม่รู้จักธรรมชาติของรถดีเท่าไหร่นะครับ โอ้ ดีที่ตูยังไม่ปีน ก็เรียกว่าอะไรวะขอบ แทร็กขอบสนาม โอ้ตรงนี้มันจะรู้สึกอืดสักนิดนึง ตรงนี้โดยทั่วไปเขาก็จะไม่ผ่อนคันเร่งกันสำหรับไอ้พวกที่โปรแล้ว แต่ผม ต้องขอ สร้างความมั่นใจก่อนนะครับ ว่าโค้งอย่างนี้มันจะไปได้ประมาณไหน มันก็แข่งอยู่คนเดียว นะผมเลย ป้าติโต แต่ว่ามัน ก็ไม่มีใครกดดันกู นอกจากมึงจะมาข้างหลังแล้วก็แซงไป โอเค มาแล้วมาแล้วใคร โอ้โห รอบฟังหัวหน้ากลุ่มซัฟเฟอร์ ช่วยผมแล้ว นี่ก็คือรอบที่ น่าจะเป็นรอบที่สองไหมไม่น่าจะใช่เพราะว่ารอบแรกมันแซงขึ้นมา แบบตามอัธยาศัย เนาะผมไปแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนะครับขับรถแบบนี้ผมว่านะเพราะว่ามันเป็นการสร้างความคุ้นชินแล้วก็ ความมั่นใจให้ตัวเองนะครับว่าคุณจะสามารถ รองรับกับแรงจีแรงเหวี่ยงมหาศาล ของรถได้ไหม โอ้ ถ้าคุณมั่นใจคุณก็เปิดเหยียบไปเลย ไม่ต้องเบรกไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย มันจะดิฟของมันไปเอง อันนี้ก็คือเริ่มเข้าใจธรรมชาติของรถในช่วงรอบท้ายๆแล้วมึงจะ น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยววันหลังมากวดใหม่วันนี้ก็มาเอาความเร้าใจในเบื้องต้นก่อน ดูผมขี่ดูผมพาคนเดียวเนี่ย อาจจะไม่มันนะครับ <laughs> ต้องคอไปจริงๆ เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ของ SoL Rider ในการขับขี่รถโกคาร์ท หมดแล้ว โอเคปล่อยไหลว่างั้น โอ้ ใช้ได้เลย <laughs> โอเค เป็นอย่างนี้นี่เองนะ อึ๊บ อ่ะ โอ้ โอ้ <laughs> รู้เรื่องเลยโดนดาดรู้เรื่องเลย <laughs> หันหลังไปนิดเดียวเชี่ย
นี่รอบสองวะเฮ้ย
โอ้ย กำลังจะจับทางได้หมดซะแล้ว โอ้โอ้หยามเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณครับ
วิดีโอละ5 นาทีนะครับ
โอเคโอเค <laughs> มีใครไปจูบท้ายพี่ปะวะ โอ้ไม่มีใคร โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกการขับขี่ของโกคาร์ทของสนามขอนแก่นชื่อสนามอะไรพี่ <laughs> พี่เหนื่อยอยู่พี่ยังไม่พูด KP ขอนแก่นนะสนามนี้ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับการมาชิมลาง <laughs>